สวัสดีครับพี่น้อง ครับผมอยู่ที่ตลาดนัดคือเก่าครับพี่น้องพบกับบ่าวโน่ ชาแนลคือเก่าครับพี่น้อง ตอนนี้ฝนได้ตกลงมาแล้วพี่น้อง ตอนนี้ฝนได้ตกลงมาแล้วครับผม บ่ได้ขายฮอดของครับพี่น้องเนี่ย โอ้ยฝนตกพี่น้อง ร้านเข้าเจ้าก็บ่ได้ตั้งกันนะครับผม เนี่ยฟังทางนี้ร้านค้านี้ไปเลย แต่ว่าของบ่าวโน่มีผ้าใบนะพี่น้องมีผ้าใบ ผ้าใบก็บ่มีคนมากคือเก่าครับพี่น้องจักหน่อยก็ได้เก็บครับพี่น้องนี่แหละครับ วิถี พ่อค้าตลาดนัดอาชีพเสริมพี่น้องโอ้ยฝน บ่มีร้านค้าเลยเด้พี่น้องบ่นะฝนก็ตกมาแล้ว ตอนนี้เป็นบรรยากาศครับผมหกโมงครึ่งนะครับพี่น้องหกโมงครึ่งก็ได้กลับบ้านนะครับพี่น้องก็สู้ต่อไป มื้ออื่นว่ากันไหมนะครับพี่น้องโอ้ยปวด รถจอดอยู่นี่อยู่ในโฮมพี่น้องโฮมที่เป็นหยังนะครับ ยางแห้งเลยพี่น้องยางแห้งเลยฝนน่ะ สงสัยมื้อนี้คือบ่คือดอกพี่น้องนี่ได้เก็บของกลับเราคือนี่บ่หยุดดอกพี่น้อง ฝนร้านข้างๆเพิ่นก็เก็บคือกัน บรรยากาศรอบๆครับผมบรรยากาศรอบๆเนี่ยคน ร้านค้ากันนี้เมื่อเราพี่น้องฝนร่มให้ ร่มพัดขนาดเลยพี่น้องโอ้ยนี่ล่ะบรรยากาศรอบๆนี่ล่ะ ชีวิตพ่อค้าแม่ขายพี่น้องบ้วน ฟังฝนนั่งก็จอยแช่ แต่ว่าร้านบ่าวโน่มันมีผ้าใบนะพี่น้องมันก็ดีๆจังหน่อยเขาหนีหมดแล้วครับพี่น้องเขาหนีหมดแล้วบ่าวโน่ก็พามาเมืองบรรยากาศมาถ่ายบรรยากาศให้เมือง
บ่าวโน่เขาชอบความสบาย
เนี่ยฝนตก เนี่ยบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ
บ่าวโน่ชอบความลำบาก
เนี่ย ตอนแรกว่าดีเก็บนั่นแหละพี่น้องมาความลำบากนะ มันยังมึงสมศักดิ์ศรีนะครับว่าร้านข้างๆร้านพระเพื่อนนี่ก็เหลี่ยมพระนะครับพี่น้องข้างนี่ก็สุดยอดเนี่ย เนี่ย เหลี่ยมพระกันน้ำมาท่านเพื่อนว่านี่สุดยอดฟังเนี่ย เนี่ย อ่าโอ้สุดยอดเลยพี่น้องฝนก็ไม่แห้งหายแห้งขาดเนี่ยบรรยากาศรอบๆรอบๆรอบๆไปเลย ว่า นี่ละครับพี่น้องยามมื้อแลง
เฮ็ดกันแหละได้หลายคนแล้วก็แล้ว
ยามมื้อแลง บรรยากาศยามมื้อแลงวันเสาร์ว่าได้ นี่จ้อยพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ละพี่น้องสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม